สวัสดีครับตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เราอยู่ในพอร์ตให้เงินทำงานนะครับใน EP ที่ 20 แล้วนะครับโอ้โหมาไกลเหมือนกันนะครับเดือน 10 ของปี 63 แล้วไม่น่าเชื่อครับซีรีส์นี้มาไกลจริงๆเนาะเดี๋ยวมันจะไปอีกยาวๆเลยนะครับวันนี้พาชวนดูครับธุรกรรมระหว่างวันที่ 16 เดือนตุลาคมจนถึง 31 ตุลาคมนะครับพอร์ตให้เงินทำงานเป็นอย่างไรกันไปแล้วบ้างนะครับใครอยู่ในสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยก็คงรู้ดีนะผันผวนสุดๆเลยนะครับรวมถึงข่าวการเมืองนะครับข่าวเรื่องของการชุมนุมมากมายที่มัน ประทะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับเรียกว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับพอร์ตเงินทำงานยังอยู่ไหมอยู่รอดไหมนะครับแล้วผมทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับโอเคเริ่มดูจากตรงนี้ครับตรงนี้คือหน้าของเป้าหมายของผมนะครับเป้าหมายของมูลค่าพอร์ตเนี่ยอยากได้ 500,000 บาทนะครับตอนนี้อยู่ที่ 432454 นะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆมันหายไปอีกแล้วเนาะหายไปในทุกๆเดือนเลยครับช่วงนี้หายแล้วหายอีกหายแล้วหายอีกนะครับก็ถือว่าหายไปเยอะเหมือนกันเนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับอีกประมาณสัก 60,000 กว่าบาทก็เดี๋ยวเติมเอาก็ได้นะครับถึงอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนปันผลนี่แหละที่น่าเป็นห่วงว่า 7,000 บาทนิ่งๆเลยครับไม่รู้เป้าจะถึงหรือเปล่าด้วยซ้ำเพราะว่า ช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับบริษัทหลายบริษัทเนี่ยเขายกเลิกการจ่ายปันผลแทบไม่มีการจ่ายปันผลเลยครับมันเลยทำให้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเป้าหมาย 60,000 นี่เมื่อไหร่จะถึงนะครับก็เรียกว่าหนักหน่วงครับสำหรับเรื่องของปันผลนะครับก็ เรียกว่านั่งช้ำใจพอสมควรนะครับสำหรับปันผลว่าดูแล้วดูยังไงมันก็แบบโอกาสที่มันจะได้ถึงแบบ 7-8 พันนี่ถือว่ายากมากเลยนะครับโอเคถัดไปนะครับในเรื่องของธุรกรรมนะครับ 16-31 ตุลาคมอย่างแรกคือเหลือเงินสดอยู่ในพอร์ตอยู่ประมาณ 21,000 กว่าบาทนะครับหลังจากนั้นผมมีการขายตัวกองทุนนะครับ KEUX เป็นดัชนีหุ้นยุโรปนะครับขายไปเนี่ยอยู่ละกำไรรวมต้นทุนเนี่ยก็ 16,000 กว่าๆนะครับแล้วก็มีการซื้อหุ้นเพิ่มทุนครับของหุ้นตัวหนึ่งนะ 3,039 หุ้นนะครับมันมีเศษนิดหน่อยแหละนะครับก็ 3,039 บาทเนาะใครดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าหุ้นอะไรที่ผมพูดถึงเนาะไม่ได้ยากเลยนะครับทำให้ตอนนี้นะครับเงินก็ เหลืออยู่ประมาณนี้ครับ 34,348.20 บาทนะครับก็อันนี้คือเงินสดในพอร์ตที่ยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาพอร์ตกันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะในหน้าตาของพอร์ตนะครับอัปเดตล่าสุด 31 ตุลาคมปี 2020 นะครับ ตัวเงินสดออมทรัพย์บวกปันผลนะครับอยู่รวมๆกันก็ประมาณนี้แหละครับ 34,000 นิดๆนะครับคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณสัก 7.9% ของพอร์ตนะครับในส่วนถัดไปเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้ค่อนข้างหนักใจครับเรียกว่าเหนื่อยใจและหนักใจพอสมควรนะครับกับอสังหาริมทรัพย์ไทย LHT Prop นะครับหลังจากที่ผมไม่ให้ ทัศนะไว้ในไลฟ์ที่คุยกับอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บของพี่จิ๊บนะครับก็ ลงไม่หยุดเลยครับ <laughs> เรียกว่าเป็นดัชนีเป็น indicator ชั้นเลวอีกแล้วนะครับพูดอะไรว่ามันจะกลับมาได้มันก็แย่อีกแล้วนะครับก็ LHT Pop ค่อนข้างแย่ครับติดลบลงไปนี่ต่ำ10แล้วนะครับก็ NAV เหลือ 9.6 เท่านั้นเองนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรียกว่าน้อยเนื้อต่ำใจเลยทีเดียวนะครับเงินหายไปประมาณ 20% 30% แล้วนะครับสำหรับ LHT Pop อันนี้เดี๋ยวจะต้องคิดดูดีๆนะครับว่ายังจะลงต่อไปไหมนะครับ มันก็ยากจริงๆเนาะแต่ว่าสัดส่วนก็ 8.8% ของพอร์ตก็ไม่น้อยนะครับอีกตัวหนึ่งอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นต่างประเทศกับผสมนะครับก็คือผสมในไทยด้วยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับPrincipal iProp A นะครับชนิดสะสมมูลค่าNAV เนี่ยอยู่ประมาณ16กว่าบาทนะครับก็ปรับตัวลงนะแต่ลงมานิดเดียวนะครับสัดส่วนค่อนข้างเยอะครับ 16% ของพอร์ตก็อย่างที่บอกครับผมค่อนข้างเชื่อมั่นในอสังหาริมทรัพย์ที่มันเป็นต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับว่าเดี๋ยวในอนาคตหมดโควิดเดี๋ยวมันก็กลับมาได้ไม่ได้มีอะไรมันแย่หรือเลวร้ายขนาดนั้นนะครับในส่วนของหุ้นไทยนะครับหุ้นไทย set50 เนี่ยก็เรียกว่าลงมาตลอดเวลาเนาะเหลือ 8.9% ของพอร์ตนะครับ หุ้นต่างประเทศที่เป็นหุ้นจีนนะครับ KCHX ดัชนีหุ้นจีนในเซินเจิ้นนะครับก็ A share เนาะอยู่ที่ประมาณ 5.5% ของพอร์ตนะครับแล้วก็หุ้นต่างประเทศอีกอันหนึ่งที่เป็น Asia Exception Japan ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับในช่วงที่ผ่านมาหลังจากโควิดเนี่ยคนไม่ค่อยเข้ากันเพราะเห็นมันวิ่งช้าแต่ผมมันจะเห็นโอกาสตรงนั้นนะครับเลยเข้ามาแล้วก็เข้ามาในปริมาณหรือจำนวนที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะในตอนนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็บวกมาพอสมควรนะครับพอสมควรก็ 11.5% ของพอร์ตนะครับรวมๆกันแล้วนะครับสำหรับกองทุนเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ยประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นอสังหาริมทรัพย์อยู่ประมาณ 24.9% แล้วก็กองทุนรวมหุ้นอีกประมาณ 25.9% นะครับก็ เรียกว่าใช้กองทุนรวมค่อนข้างเยอะในพอร์ตนี้นะครับสร้างพอร์ตเติบโตแต่ว่าก็ดูแล้วเติบโตลดลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับช่วงวิกฤตโควิด -19 ก็ยังแผงฤทธิ์ไม่ยอมจบเลยนะครับตรงนี้เรียกว่าอันตรายนิดนึงเนาะใครที่ยังจะลงทุนต่อนะครับ ในส่วนของหุ้นนะครับยังมี5ตัวเท่าเดิมไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงนะครับธนาคารโรงหนังสินเชื่อวัสดุก่อสร้างแล้วก็โรงพยาบาลนะครับสัดส่วนที่มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับธนาคารบวกขึ้นนะครับในส่วนของโรงหนังเนี่ยปรับลดลงนะครับสินเชื่อหลังจากเพิ่มทุนไปแล้วผมก็ได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับวัสดุก่อสร้างและโรงพยาบาล2กลุ่มนี้ปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนประมาณโดยเฉลี่ยได้ประมาณเกือบๆ 10% แล้วนะครับก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับส่วนทองคำออมทองกับออซิลิสนะครับราคาทองปรับตัวลดลงหลังจากที่มีความต้องการน้อยลงไปด้วยนะครับแต่ก็รวมๆแล้วยังพอใช้ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะถือพวกเก็งกำไรนะก็ให้เห็นครับเงินสดกองทุนรวมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์กองทุนรวมหุ้นนะครับหุ้นรายตัวแล้วก็ทองคำนะครับสัดส่วนมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับไม่ได้มากแต่ว่าก็ถ้าเกิดเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็เปลี่ยนปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ลองวิจารณ์กันดูครับใครชอบอะไรใน list พวกนี้บ้างอสังหาริมทรัพย์นะครับไทยหรือต่างประเทศหุ้นครับหุ้นตัวไหนบ้างเพราะตอนนี้ผมถอดอเมริกากับยุโรปไปแล้วเนื่องจากลดความเสี่ยงความผันผวนตอนนั้นออกไปนะครับก็ประมาณนี้เนาะทำให้พอร์ตรวมนะครับมีเงินอยู่ทั้งหมด 432,000 นะครับ 430,454.48 บาทนะครับก็ เรียกได้ว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยครับเพราะว่าเอามาลงทุนให้ดูจริงๆให้มันเห็นสภาวะการที่ผมจัดการจริงๆนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเนาะทีนี้นะครับถัดไปครับถัดไปจะเป็นเรื่องของผลตอบแทนกันแล้วนะครับบรรทัดล่างสุดครับ31ตุลาคมนะครับต้นงวดมี 442,000 นะครับปลายงวดหายไปประมาณ 10,000 นะครับเหลือ 432,000 กว่าบาทนะครับก็สรุปว่าเงินหายไปประมาณสัก 9,800 กว่าบาทนะครับคิดเป็นสัดส่วนคือลบ 2.23% เนาะก็เรียกได้ว่าจุกๆครับ <laughs> ติดลบมาเยอะพอสมควรนะครับหลายหลายเดือนเหมือนกันนะที่ติดลบนะครับครึ่งๆเลยมั้งเนี่ยนะครับดีไม่ดีจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็นเรื่องของผลตอบแทนนะครับที่มีการปรับตัวลดลงแต่ก็ทำให้เห็นครับว่าตั้งแต่ต้นปีมานะครับตัวเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเนี่ยยังอยู่ที่ 2.35% ยังไม่ได้ติดลบเยอะขนาดนั้นเนาะแต่ก็เอานะครับบวกมาได้ประมาณเงินประมาณ 30,000 เองในรอบ10 ปีนะไม่ใช่10 ปี 10 เดือนนะครับก็ถือว่าน้อยไปนิดนึงตกเดือนละ 3,000 3,000 3,000 เท่านั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับปีนี้ลงทุนเพิ่มไปเกือบๆ 200,000 แล้วนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ2 เดือนนี้จะถึงหรือเปล่า 7,000 นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับก็สุดท้ายก็ตัวเลขก็ประมาณนี้ 432,454.48 นะครับ เรื่องของการเปรียบเทียบ benchmark ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โอ้โห ลักษณะเราคล้ายกันครับก็คือว่า PF and REIT ก็คือตัวอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ REIT นะครับ total return เนี่ยลบ 10.32 ครับโอ้โหหนักมากพอๆกับโควิด -19 เลยนะลงไปเยอะครับและตอนนี้นะครับตัวเลขเห็นไหม 3,712 จุดตรงนี้ต่ำกว่าโควิด -19 แล้วนะเพราะฉะนั้นเป็นตัวยืนยันนะครับอสังหาริมทรัพย์มันลงมาถูกมากๆนะครับก็มี2อย่างครับใครมองเป็นวิกฤตก็คือวิกฤตใครมองเป็นโอกาสก็คือโอกาสแล้วแต่ทุกๆท่านนะครับลองพิจารณาดูว่าจะมองเป็นวิกฤตหรือโอกาสนั่นเองนะครับ Set TRI นะครับ Total Return นะก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันครับมี10เดือนก็แดงไป7เดือนนะครับแล้วเดือนนี้ก็2เดือนที่ผ่านมาก็ลงไปเยอะครับลบ658กับลบ339ลบรวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณ 10% แล้วนะก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับหุ้นโลกเดือนนี้ก็ลงครับ ACWI เหลือ551ก็ลงไปเหมือนกันนะ 2% กว่า LBMA Go ครับก็ลงไปอีกนะครับ 0.4% คือสรุปเดือนนี้ Benchmark ลงหมดเลยทำให้ผลติดลบของ Benchmark อยู่ที่ลบ 4.08 ใกล้เคียงกับเดือนที่แล้วเลยนะครับก็บริหารจัดการกัน ยากนิดหนึ่งเนาะคือตัวเลขมาดูยังไงก็ติดลบนะครับก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับทีนี้เรื่องการเปรียบเทียบ benchmark นะครับก็เอาตรงๆไปพอร์ตให้เงินทำงานได้ลบ 2.23 นะครับโอ้ตัวเลขใครกับข้างบนเลยส่วน benchmark ก็ยังทำได้เท่าเดิมอยู่ที่ลบ4ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมชนะนะครับพอร์ตให้เงินทำงานชนะไปอยู่ 1.82% ก็ชนะมาในงวดที่ 7 แล้วนะครับ 7 เดือนแล้วนะครับ ก็ year to date ครับ ผลตอบแทนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ 2.35% นะครับ ส่วน benchmark ยังติดลบอยู่ที่ลบ 13.61% นะครับทำให้เห็นว่าการมาลงทุนพอร์ตให้เงินทำงานยังชนะส่วนต่างเนี่ยในเดือนนี้ภาพรวมตั้งแต่ year to date เนี่ยประมาณ 15.96%เลยทีเดียว ถือว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เนาะทีนี้ถัดไปครับนี่ก็เป็นกราฟที่ทำมาให้เนาะสำหรับการที่เอามาเปรียบเทียบบางคนชอบนะครับ เหมือนหนังสือชี้ชวนกองทุนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สามารถมาดูมาเทียบกันได้นะทีนี้เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่มาเปรียบเทียบ benchmark ในแต่ละกองแล้วล่ะครับ ว่ากองไหนแข็งแกร่งกองไหนอ่อนแอนะครับ ตัวแรกครับตัว benchmark ก็คือ PF and Lead TRI หรือว่าหุ้นไทย ไม่ใช่หุ้นนี่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวกับไทยล้วนๆนะครับ จะเห็นได้ว่า LHT Prop เนี่ยที่อยู่ใน sector เดียวกันก็คืออสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยจะใกล้เคียงกันมาก แม้ว่าจะแพ้ underperform ไปนิดหน่อยนะครับ ส่วน Principal iProp ถือว่าดีกว่าครับ บวกมาประมาณ 2.28% overperform นะครับ ในส่วนของตัว SCB ยังเหมือนเดิมครับ set50 ยังแพ้เซ็ตอยู่เหมือนเดิม ดูกี่ทีกี่ทีหลายเดือนแล้วก็ยังแพ้นะครับ ตรงนี้ underperform ไปเนาะ ส่วนหุ้นอเมริกานะครับไม่มีแล้วหุ้นยุโรปไม่มีแล้วเหลือหุ้นจีนนะครับกับหุ้นเอเชียนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวบวกมาค่อนข้างดีครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดึงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ overperform ทั้งสองกองนะครับ ส่วนในส่วนของหุ้นนะครับเปรียบเทียบกับ SET TRI นะครับตัวธนาคารบวกมาค่อนข้างเยอะครับ ส่วนโรงหนังนะครับติดลบเยอะมากนะครับลบ 16%ในเดือนนี้นะครับก็ ติดลบเนี่ยมากกว่า benchmark อยู่ที่ลบ 13%เลยทีเดียวนะครับ สินเชื่อเช่นกันเนาะวัสดุก่อสร้างนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ถือว่า ก็ลงมาเยอะครับตัวหุ้นรายตัวนั้นแย่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ลงปรับลดลงมาเยอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของออมทองนะครับ ก็อันนี้แปลกใจนิดนึงเนาะออมทองคำทำไมมันติดลบเยอะ แต่ว่า LBMA Gold ไม่ติดลบเลยนะครับ อาจจะเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็เป็นได้นะทำให้พอร์ตเงินทำงานนะครับ สรุปรวมนิดนึงนะลบ 2.23 ใน 15 วันนี้นะครับเราก็ benchmark ทำได้ลบ 4.08 เพราะฉะนั้นส่วนต่างหรืออัลฟาอยู่ที่ 1.85%อันเนี้ยก็น่าสนใจแล้วนะครับสำหรับการที่มาเปรียบเทียบ benchmark ให้ดูนะ สุดท้ายครับแผนการลงทุนนะครับพูดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ แผนการลงทุนที่ดีคือการวางแผนไว้แล้วทำตามให้ถูกต้องนะครับสำหรับหุ้นไทยแก๊งหุ้นไทยนะครับไม่ว่าจะรายตัวนะครับหรือว่ากองทุนรวมระมัดระวังการลงทุนครับในเรื่องเศรษฐกิจกับการเมืองเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามลงทุนนะครับไม่ได้บอกว่าให้หยุดการลงทุนไปด้วยยังสามารถลงทุนได้เหมือนเดิมนะครับส่วนอเมริกานะครับรอดูหลังเลือกตั้งครับตอนที่ผมอัดคลิปนี้ก็ต้นเดือนพฤศจิกละใกล้แล้วครับตัวไบเดนหรือไม่ก็ทรัมป์นะครับที่จะได้รับการเลือกตั้งเราค่อยซื้อตอนนั้นก็น่าจะยังทัน นะครับไม่จำเป็นต้องรีบซื้อตั้งแต่วันนี้ก็ได้นะครับโอเคในส่วนของจีนครับผมยังเชื่อว่าจีนจะพัฒนาได้เป็นมหาอำนาจในอนาคตนะครับเพราะนั้นเราจะซื้อเมื่อ NAV ปรับตัวลดลงค่อนข้างสูงเนาะยุโรปเอาออกไปแล้วญี่ปุ่นเอาออกไปแล้วนะครับ2อันนี้ ยุโรปเนี่ยมันมีเรื่องของหนี้ที่เข้ามาพัวพันนะครับไม่ว่าอิตาลีฝรั่งเศสสเปนนะครับค่อนข้างไม่ค่อยดีครับตัวแรกตัว government debt นะครับตัวหนี้สินของทางเรียกว่า รัฐบาลใช่ไหมค่อนข้างแย่ครับไม่ค่อยได้ดีมากนักสำหรับยุโรปนะแล้วก็เศรษฐกิจค่อนข้างซบเซาครับอย่างเช่นเราจะเห็น Hermes หรือ Vuitton นะครับที่เริ่มปิด รายผลิตบางที่ไปแล้วเพราะว่าแบรนด์เนมมันเป็นของที่ฟุ่มเฟือยครับพอยุโรปมันโดนโควิดเป็นหนักเนี่ยคนแทบไม่ใช้จ่ายใช้สอยเลยทีเดียวนะครับก็เป็นปัญหาเหมือนกันเนาะส่วนของเอเชียผมยังเชื่อครับว่ามันจะยังโตได้ในอนาคตเหมือนกับจีนไม่ได้ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อเมื่อ NAV ปรับตัวลดลงนะครับน่าสนใจเนาะอสังหาไทยอสังหาต่างประเทศจริงๆอยากจะซื้อเพิ่มทั้งคู่นะครับแต่ว่าเป้าหมายไม่เหมือนกันอสังหาไทยซื้อเพื่อตั้งใจจะออกจากพอร์ตนะครับก็รอกำไรแล้วขายทิ้งแต่อสังหาต่างประเทศนะครับซื้อเพิ่มตามสัญญาณทางเทคนิคเพราะว่าตอนนี้เป็นสัญญาณทางเทคนิคมันเริ่มมาแล้วครับว่ามันจะเกิดการกลับตัวผมเลยเข้าไว้นะครับส่วนโลกครับหุ้นโลกอาจจะพิจารณาเข้าซื้อถ้าเกิดมีการแบบย่อตัวลงมาเยอะแต่ตอนนี้มันพุ่งขึ้นไปเยอะครับเพราะว่าตลาดหุ้นอเมริกามันบวกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะพิจารณาแบบเลี่ยงๆเสี่ยงๆแบบไม่ต้องเข้าไปยุ่งมากนักนะครับทำให้เราสบายใจกว่าเนาะแล้วก็ตัวสีแดงเน้นย้ำครับลดการลงทุนเน้นซื้อเฉพาะสินทรัพย์ที่ปรับตัวลดลงและอาจพิจารณาทำกำไรด้วยซึ่งผมทำกำไรอเมริกากับยุโรปไปแล้วด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตัวพอร์ตให้เงินทำงานใน EP ที่ 20 นะครับ 20 ปุ๊บก็มาดูกันครับว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับพอร์ตให้เงินทำงานเป็นอย่างนี้ละเลือกใช้แบบนี้ขายตรงนี้ทิ้งไปแล้วนะครับมันต้องอยู่ที่ว่าจังหวะชีวิตตอนนั้นนะครับเราดูสถานการณ์ข่าวสารดูที่ความพร้อมของเราด้วยว่าเรามีเงินในการที่จะลงทุนไหมแล้วถ้ามันจำเป็นจะต้องติดกันไปอีก3ปี5ปี10ปีโอเคหรือเปล่านี่ต้องมั่นใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ประมาณนี้ครับใครที่อยากดูอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าเอ้ยคุณอะตอมไดอารี่การเงินครับคุณอะตอมพอร์ตเงินทำงานมี direction แบบไหนอย่างไรต่อไปครับอะไรที่ผมพอบอกได้ผมจะบอกได้นะครับอะไรที่บอกไม่ได้ขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนละกันเนาะเพราะว่ามันก็คือการลงทุนส่วนตัวของผมด้วยนะครับที่เป็นพอร์ตเล็กๆพอร์ตหนึ่งที่แยกออกมาจากพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งนะครับมันไม่ได้รวมกันแต่ว่าอันเนี้ยมันครบที่สุดแล้วเอาตราสาร หนี้ไม่ได้เอาตราสาร หนี้เนาะอันนี้แบบเน้นลุยๆหน่อยก็มีหุ้นมีกองทุน มี กองทุนรวมหุ้นอสังหาริมทรัพย์ทองคำนะครับให้เรามาเห็นภาพแตกต่างว่าเอ้ยแต่ละแบบลงทุนยังไง mindset เป็นแบบไหนนะครับใครชอบถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะจะได้มีเพื่อนๆได้เข้ามาดูมากยิ่งขึ้นนะครับใครอยากได้แนวคิดอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคตอนนี้ไดอารี่การเงินกับหลายๆที่ก็มีกิจกรรมมากมายนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับไดอารี่การเงินขีด Money Diaries นะครับมาตามดูกันได้เนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับลาไปด้วย EP ที่20นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ที่21ใน กลางเดือนหน้าเนาะประมาณนั้นนะครับโอเคก็ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุนในทุกๆวันนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดไปวันนี้ตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ